กลุ่มธนาคารคาดกำไรสุทธิได้รับผลกระทบเล็กน้อยจากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง ยังคง BBL และ KTB เป็น Top Pick ของ sector หลังจากที่เฟดปรับอัตราดอกเบี้ยลง ห้าสิบ basis point เราคาดว่าโอกาสที่แบงก์ชาติจะปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมีมากขึ้น เราได้ factor in ในเรื่องของการปรับลดลงของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทย ห้าสิบ basis point ในไตรมาส สี่ และอีก ห้าสิบ basis point ในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เราคาดว่าธนาคารจะมีความยืดหยุ่นในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ย โดยคาดว่าธนาคารน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลงน้อยกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ และทำให้ผลกระทบต่อส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยไม่มากนัก โดยผลกระทบจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะทำให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของธนาคารขนาดใหญ่ ลดลงประมาณ สี่ถึงสิบ basis point แต่เป็นประโยชน์กับตัว Tisco และ เค เค พี ซึ่งเป็นธนาคารที่เน้นสินเชื่อเช่าซื้อ โดยคาดว่า Tisco กับ เค เค พี จะมีส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบ basis point อย่างไรก็ตามการลดลงของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จะเป็นผลดีต่อคุณภาพสินทรัพย์ของกลุ่มธนาคาร เราได้มีการปรับประมาณการ Credit Cost ลง ห้า basis point โดยรวมเรามีการปรับประมาณการของธนาคารขนาดใหญ่ลงประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ และปรับประมาณการของ Tisco กับ เค เค พี ขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เรายังคงให้ BBL กับ KTB เป็น Top Pick ของ sector เนื่องจากว่า valuation ยังถูกกว่าธนาคารอื่น และมีความเสี่ยงต่อคุณภาพสินทรัพย์น้อยกว่าธนาคารอื่น